โอเค เย้ Jumper อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ตลาดอะไรครับ ตลาดของแปลกเหรอ ตลาดขนมแปลกเออว่าจำได้ตลาดขนมแปลกโอเคเดี๋ยวเราไปดูขนมกันใช่ไหมว่ามันมีอะไรแปลกใช่ไหม โอเคแล้วเราไปดูกัน เป็นชุมชนตลาดขนมแปลกใช่ไหม โอเค
ขนม อ่าไหนไหน
บอสได้ขนมอะไรอ่ะ มากระลองใช่ไหม โอเค มากระลอง แกะด้านล่างใช่ไหม แกะด้านล่างนะบอส นี่ต้องกินอย่าให้เหลือนะ
อ่ะจ่ายตังค์
นี่หยิบตังค์จ่ายตังค์ครับ
เอาไปจ่ายตังค์เขาถามว่าอร่อยไหมก็ถามแม่ค้าว่า
ไหมคะ
เอาตังค์ไปจ่ายเขาเอาตังค์ไปจ่าย
มันหวานไหมครับ หวานโอเคครับ อันนี้ชอบแน่นอนน้องบอสชอบแน่นอน นี่ร้านขนมอะไรก็ไม่รู้ พูดไม่ได้อ่ะ <laughs> อันนี้พูดไม่ได้อ่ะ แม่มิ้มลองชิมครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เรียกว่าขนมมะลิใช่ไหมคะ
อ่านว่ากล้วยลิงนะครับ ขนมกล้วยลิง
โรยน้ำตาลเลย
ครับ ขนมอะไร ฮะ ลิง <laughs> หน้าตาลิงไหนได้ลิงทำบ้างกันนะ <laughs> ยังไม่คลุกนะครับ โอเคครับ คุณแม่เคยกินแต่ ขนมอะไรนะ อีแปะ อีแปบใช่ไหมแปบปะถั่วแปบถั่วแปบนะคล้ายๆถั่วแปบไหม คล้ายกัน โอเค
ทานเลยใช่ไหม
คุณแม่ซื้อขนมอะไรครับ
ขนมนกอะไรนะ
ไข่นกกระสาค่ะ
ไข่นก
ไข่นกกระสาอ๋อ
เป็นขนมไทยโบราณ
โอเค
โบราณโบราณเลยแหละ
โบราณโบราณเลย <laughs> อันนี้คือขนม
ใช่
ไข่นกกระสา
ไข่นกกระสาใช่ไหมเขาโรยกะทิด้วยแล้วก็ใส่กากกะทิกากกะทิทำมาจากน้ำมันกะทินะครับ ผมถ้วยครับ ขนมโบราณ อันนี้เคยกินแล้วที่ไหนก็มีครับอยุธยาก็มี เอาขนมแตงเมโบราณกับ
ที่เมื่อวานเราดูกันใช่ไหม
ขนมไม้
ขนมไม้
เราก็ต้องมีแป้งไม่ใช่ฮะแป้งอ่ะ
โอเค
มันต้องใส่แป้ง
เนี้ย มันคือตัวดูดอะอร่อยไหม ฮะบอสรสชาติมันยังไง หวานหอมไหม หอมด้วย เด็กพ่อก็กินนะเนี่ยขนมแบบเนี้ยไอติมแบบเนี้ยมันต้องเอาไปแช่เย็นก่อนนะถึงจะอร่อยนะรู้ไหม มันจะเย็นๆฝั่งนี้แล้วมันจะอร่อยสมัยเด็กๆพ่อเบียร์ก็กิน เมื่อก่อนอันละบาทเองแต่นี้น่าจะอันละ2 บาทแล้วล่ะ เอ๊ะเอ๊ะ ผมก็จะเป็นตลาดเดินสองฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ครับ ตลาดขนมแปลกนะครับ มันเป็นสองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เดินมาก็จะมีของขนมแปลกๆขนมทำสดๆให้กินนะครับ เด็กโอ้บอสชอบเลยขนมแบบนี้ใช่ไหมบอส บอสชอบเลยใช่ไหมแบบเนี้ย โอ้โห
นี่อันนี้ของโปรดบอส
อันไหนของโปรดหน่อยโชว์ให้พี่เพื่อนดูดิ ไหน ไหน เนี่ยเหรอขนมจำยำจำยำช้างน้อยเนี่ยนะ ของโปรดเลยเหรอ อ๋อ เอ้ยมีขนมกังหันเหมือนที่โรงเรียนบอสเลยอะ เห็นไหม เนี่ยขนมกังหันเหมือนโรงเรียนบอสเลย ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
เอาอะไรลูก
บอสมาร้านพี่เขาบอสได้อะไรครับ ขนมอะไรเนี่ย กังหันเหมือนที่โรงเรียนเนี่ยนะที่โรงเรียนไม่มีกินเหรอมากินไกลเชียขนมกังหันเนี่ย โอ้ยบอสบีบอะไรอ่ะ ไปกันเถอะไป เร็ว ไป
แกหน่อย
ฮะ
แกหน่อย
โอเค
นี่นะคะ
ไหนไหนแบบมาเป็นแบบไหน แล้วมันอร่อยไหม ไหนกินดิ
แล้วค่อยกลับมาดู
มันรสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไง
เยี่ยม
เยี่ยมเลย ของโปรดเลยกินไปอยู่โรงเรียนเจอกินเกือบทุกวันเลยเนี่ย
550
กินขนมอะไรครับ
แล้วกินขนม
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
รสชาติเป็นไง
หวาน
หวานโอเคสำหรับคลิปนี้แหละ
อยากกินนะคะ อย่าลืมว่ากติกาทำการจะที่วอที่จะเคยบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบาย